ค่ะวันนี้มาพบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ
เช็ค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 
ครับ
สวัสดีนะคะ
ทดสอบ
วันนี้ทานข้าวนะคะโอ้โหพอดี
ทานข้าวกันนะครับผม
<laughs> ทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
น้องเล็ก มาทานข้าว
วันนี้มีไข่เจียวนะคะ
งอน
ที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำนะคะ
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
ใช่ครับ
มีปูภูเขาวันนี้พี่ดอนไม่ข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวสวย
โอ้ข้าว
เช็คเช็คเช็ค
ทอดไก่นะคะ
เหนียว
ก็
ข้าวเหนียวจะหมด
ประมาณนี้นะคะ น้องเล็บก็
อะไรเสีย
อยู่บนบ้านนะคะถูน้องเล็บนะคะ
ทานข้าวนะครับ อร่อย
ทานข้าว
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บดิ
เติมเรื่อยๆ
เช็คเช็คสมมติว่าไม่ตัวนี้
ทานข้าวกับลุงนะครับ
มันเร็วมาหลาย โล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 หนึ่งสองสาม
ลุง <laughs> นี่คือลุงนะคะ
ลุงนะไม่ใช่ลูกนะครับลุง
เช็ค เช็ค
<laughs> พี่ดอนมีการเซลด้วยนะคะทานข้าวกับลุงนะคะ
เช็ค นี่คือ
ลูกชายนะคะ
คือ
เสียงก็ จะ มีเสียงรบกวนบ้างนะคะ
ลุงก้อน
เสียงรถผ่านไปผ่านมา
ลุงก้อน
แล้วก็
เช็ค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 หนึ่งสองสามสี่
มีการเทสเครื่องเสียง
หนึ่งสองสามสี่
ด้วยนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 กินข้าวไปด้วยนะคะ
เช็คเช็คหนึ่งสองสาม
ฟังเพลงไปด้วยนะคะ วันนี้
อืม อ่า
เช็คนี่นะคือเสียงเฮานะเสียงเฮา มีความที่
แซ่บป่ะแซ่บป่ะแซ่บตีเนาะ
เช็คเช็คหนึ่งสองสาม
ใช่ไหม
แซ่บแซ่บนะคะ
สี่
วันนี้ส้มตำ
นี่คือไอที่
ไข่เจียว
คือโซ่ว่า เช็ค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 นี่นะ
มีปูด้วยนะคะ
นะ
บัดนี้เสียงหอน
กินแบบมีว้าวผลือเลยเนาะ ว่าจะหิวมากนะคะก็
ถ้ากินเราจะไม่พูด
<laughs> ลูกก็เหมือนพ่อ พ่อก็เหมือนลูกนะคะ ก็จะทานข้าว
กินไปด้วยไม่พูด
เย็นแล้วก็จะไป
โล
กรีดยางกันนะคะ
โล โลโลหนึ่งสองสามสี่ อันนี้ ที่สังเกต
ปูกับตำหุ่งบ่
อืม ผู้ขาย
ปูค่ายนั่นละ
ไข่นอน
เป็นอะไร
นี่
โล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 เนี่ย พ่อกับพ่อกดหมดเลยพ่อ
โอ้โอ้ เป็นเลือบานนี่ปูกับอัน
โลโลหนึ่งสองสามสี่
ครับ
ปูกับ ส้มตำนะคะ เข้ากันมาก ในรสชาติ มีหน่อไม้ต้มด้วยนะคะ
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ อะไร
ทอดไก่เขาไม่กิน ทอดไข่เขาไม่กิน กินแต่ส้มตำ แล้วก็ไข่ต้ม ต้มหน่อไม้
เช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่
เอาเติมลงไปอีกแล้วนะคะ
ไม่ใช่ เช็คเช็ค เดี๋ยวฟังเสียงโอเค
กระถินดีครับผม
เสียงไม่มาเลยนะ
กินมะกระถินดี
ไม่เช็คกัน
เจอนอน
ไม่ได้
ถ้ากินมันกระถินมันจะรับค่ะได้
เช็ค ทดสอบ
ตัว ต่อตาง
ทานข้าวเย็นก่อนจะไปกรีดยาง
หรือว่าข้าวมุน หรือว่า แซ่บครับผม
เนี่ย
กับข้าววันนี้ก็อร่อยแต่มะละกอขาดไม่ได้ ก็แซ่บนะครับ
ตำมะละกอขาดไม่ได้ดูด้วยนะ <laughs> ทางนี้นะมันจะอร่อยนะคะ
ลด
ครับผม
เพิ่มค่า
<laughs> เอาไปกินโชว์นี่น่าจะได้เลยนี่
เช็ค
<laughs> กินเป็นตาแซ่บไปลึก นะคะ ก็มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
อืม
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ทานข้าว ในครอบครัวนะคะ ส่วนน้องเล็บก็
เช็ค เช็คทดสอบ
บอกไม่หิวนะคะ อยู่บนบ้านนะคะ
เช็ค
นานทีปีหนครับ
เช็ค หนึ่งสองสามสี่
นานทีปีหนนะคะ ส่วนมากก็ เร่งรีบกับงานนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ
เอ่อ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เช็คเช็คเอาฟังดีก็ได้